โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยจะมี Ram อยู่4 GB แต่ตอนนี้ Ram เขาเสียไปแถวหนึ่งก็จะเหลือแค่2 GB ตัวที่เสียก็2 กิกก็เลยจะเหลืออยู่แค่นี้2 GB แถมยังต้องแชร์ไปให้การ์ดจอเข้าไปอีก สั่งซื้ออยู่หาซื้ออยู่เพราะว่ารุ่นนี้มันค่อนข้างจะหลายปีแล้วหายากอยู่เหมือนกันเป็น bus 1333 2 GB แต่จะหาซื้อเป็น4 GB เลย ทีนี้ก็เลยจะใช้ตัวนี้ใช้วิธีการใช้ SD card SD card พวกนี้แถมมากับพวกซื้อเวลาซื้อกล้องดิจิตอลอะไรพวกนี้นะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรเนี่ยแพ็คอยู่อย่างเงี้ยจนเก่าแล้วไม่ได้ใช้เลยเอาลองมา ไม่ใช่ลองอ่ะเขาก็ทำกันได้นะครับเขามีฟังก์ชันของ Windows เขาให้ทำกันได้ในกรณีฉุกเฉินก็คือใช้ พวกนี้มาทำหน้าที่แทน Ram ในการเก็บ cache ในการ caching ไฟล์ บางส่วน ก็เดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้เข้ามาใส่ดูนะครับ ตอนนี้ Ram เรามีอยู่2 GB ประมาณ 1.9 ต้องแชร์ไปให้การ์ดจออีก เราก็จะเสียบเข้าไปที่สล็อตของรุ่นนี้มันจะมีสล็อต SD นะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เปิดที่ This PC ดู เดี๋ยวรอให้เขา detect นิดนึงนะครับ อ่ะ detect เจอแล้วใน USB drive select to choose happen remove drive ให้เราจะทำอะไรกับเจ้าตัวนี้ดี ก็เข้ามาเป็นไดรฟ์ว่างๆแบบนี้ ก็จะมาเป็นไดรฟ์ว่างๆไดรฟ์ F นี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ไดรฟ์ F เนี่ย แล้วก็เลือกที่ property USB drive วงเล็บ F property เลือกที่ readyboost ระบบก็จะวิเคราะห์เจ้าตัว memory card ที่เราใส่เข้าไป โอเค ผ่านเขาก็จะให้เราเซตค่าว่าเราจะให้เท่าไหร่ ตัวนี้ต้องมีตั้ง 16 กิก อันนี้มันยอมให้เราใช้แค่4 กิกะไบต์นะครับ Use this device ก็คือใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ space to reserve for system speed นะ may be less than actual อาจจะช้ากว่าปกติหน่อยนะ เพราะว่ามัน โดยธรรมชาติของ SD มันก็ไม่เร็วเท่า RAM อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่มี แล้วก็ใส่แทนเข้าไป เป็น4อีก4 กิกะไบต์แล้วก็กด apply ได้เลย ระบบเขาก็จะ analyze นิดหนึ่งเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคได้เลย ได F ของเราเนี่ยจะถูก reserve ไป4 กิกะไบต์นะครับ จาก 16 กิก ตอนนี้จะ format จะอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็มีไฟล์ชื่อ readyboost.sf cache มาตรงนี้นะครับ 3.3.99 กิกะไบต์หรือ4 กิกะไบต์นั่นเอง ก็จะสร้างเป็นไฟล์เป็น อะไรอ่ะเป็นพื้นที่ฮะเป็นการจองพื้นที่เอาไว้สำหรับทำ caching นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไป ใช้งานดูก็จะใช้ได้ปกติครับ อาจจะช้ากว่า Ram นิดหน่อย คงไม่เร็วเท่า Ram จริงๆนะครับ ที่ตัว Task Manager เนี่ยก็ จะไม่บอกค่า Ram ที่เพิ่มมาเขาจะมองแค่ Physical RAM หรือ Ram จริงๆ ในระบบเท่านั้นไอตัว readyboost ที่เราทำไปเนี่ยเขาไม่ได้มองเป็น Ram แต่ว่าก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วล่ะ ดีกว่าที่เราจะไม่มี Ram เพราะว่างานบางอย่างเนี่ย ไอ้เจ้า readyboost เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยแทน Ram ได้ 100%นะฮะ ใช้ได้เฉพาะงานบางอย่างคืองาน caching งานเขียนไฟล์ temp ไฟล์ชั่วคราวในการรับส่งข้อมูลชั่วคราวเท่านั้นเอง ก็เอาเป็นอันว่าเราก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งไปก่อน อันนี้เอามาให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็แนะนำให้restart เครื่องสักทีหนึ่งก่อน จะได้ผลเต็มที่นะครับ แล้วก็ตัว ได ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเป็น virtual RAM เนี่ยนะครับ มันใช้ไปแค่4 กิกแต่ถ้ายังมีพื้นที่เหลือเนี่ย เราก็จะใช้วางไฟล์อื่นๆ อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำถ้าเป็นไปได้ก็ปล่อยว่างไว้อย่างนี้ดีกว่าครับ ฟังก์ชันนี้มีมานานแล้วตั้งแต่ Windows 7 Windows 8 Windows 10 อะไรก็มี การ์ดที่เรามาใช้เนี่ยถ้าเป็นคลาสที่สูงมันก็จะเร็วขึ้นนะแต่เร็วยังไงก็ยังไม่เร็วเท่า Ram นะครับ ให้ดูเอาไว้เผื่อกรณีที่แก้ขัด เพราะว่าเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านก็คงจะมีนี่อย่างเงี้ยนี่ก็ยังมีอีกอันหนึ่งเลย มีอีกหลายอันเลยฮะอันนี้ก็มีนะ4กิกะไบต์ก็มีแต่ว่า ไอ้ตัวนี้คลาสมันจะต่ำมากไป มันเป็นคลาส4ก็เลยไม่เอามาใช้ ตัวนี้พอดีด้วย4กิกะไบต์เอง4กิกะไบต์เลย ใช้เต็ม ๆ เลย อันนี้ก็เยอะไป 32 คลาสเท่ากันนะครับ ก็เลยตัดสินใจใช้ ตัว Kingston ตัวนี้ดีกว่า กำลังดี แล้วก็ไม่ได้ใช้แน่ ๆ อยู่แล้ว โอเคครับ ก็เอาไว้เป็นทางเลือกเผื่อกรณีฉุกเฉินนะครับ ขอบคุณมากครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ